พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าศาสนานับมือเสาบ้านเมืองเฮาบ่คือเก่ามาสิปงเขาเสาสิออกดอก ผู้ยิ่งออกดอกบานม่านทองพอบ่มีกราบสวัสดีพี่น้องปองปลายปองกกปองหางปองกลางปองคอกปองนอกปองไหนมื้อนี้ผู้ข้าเสียงอึงเผาปากไฟมาคือเก่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความเขียวชะกี <laughs> ตรงหน้าเริ่มเขียวปกติแล้วถ้าเป็นทุกปีทุกปีนะจะเขียวงามกว่านี้แต่ปีนี้มันแล้งครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเที่ยวบ้านท่ามะนาวคือเราถัดจากบ้านนาอ้อนะครับผมมาถึงบ้านนาอ้อปุ๊บเนี่ยก็จะเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้า ถนนเลยเชียงคานเนาะเลี้ยวเข้ามองตลาดบ้านนาอ้อแล้วเลยตลาดนาอ้อมากระสิบตรงไปก็จะเป็นท่ามะนาวครับผมนะครับบ้านท่ามะนาวอยู่ข้างหน้าเราจะไปฟังความเป็นมาของบ้านท่ามะนาวว่า ไทยบ้านนี้มาจากใดนะครับผมและความเป็นมาของหมู่บ้านนี้เป็นจังใดจากคุณยายอายุหนึ่งร้อยกว่าปีไม่รู้หนึ่งร้อยกี่ปีจำไม่ได้ <laughs> แต่จะพาไปฟังเรื่องราวบ้านท่ามะนาวครับผมถ้าพร้อมแล้วตามอึ่งมา อดีตคือเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ถ้าเฮาบ่มีการบันทึกบ่มีการจดไว้บ่มีการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเก็บไว้ มันก็จะเป็นอดีตที่ลางเลือนที่ลูกหลานบ่สามารถบอกต้นสายปลายเหตุอะไรได้ บริเวณนี้คือบริเวณท่ามะนาวหรือท่าวัดเป็นต้นกำเนิดของหมู่บ้านท่ามะนาวนะครับผม คันผู้ใดสิลงไปหาอยู่หากินในน้ำเลยก็สิลงท่านี้ว่าซั่นว่าเพิ่นว่านะ เพราะว่าทางอื่นนี่สิเป็นไม้ไผ่น้ำปลาไผ่น้ำหลายแล้วมันสิลงยากคันถามว่าสิไปหากินทางใดสิไปลงท่าใดก็สิลงท่ามะนาว เพราะมันลงง่ายครับผมก็เลยเป็นต้นเหตุของชื่อหมู่บ้านท่ามะนาว แต่ตอนนี้ <laughs> บ่เหลือต่อแล้วครับผม คุณยายบอกว่าต้นมะนาวต้นนั้นจะต้นใหญ่มากว่าซั่นว่าเมตุเซนละว่านะแล้ววันนี้บริบริเวณนี้ก็เป็นวัดเก่าด้วยนะครับผมก่อนนี้วัดตั้งอยู่แถวนี้ แต่ว่าน้ำเลยมันเซาะมาเนาะเซาะกินวัดไปหลายเติบจนว่ามันเหลือพื้นที่น้อยเพิ่นก็เลยย้ายวัดย้ายวัดไปไว้บริเวณนี้มาแยงมาทางพี่สิเป็นวัดเก่านะครับผมซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านเบิดแล้วย่างตามมา <laughs> ย่างตามมาระวังตกครับตากล้อง <laughs> หมู่บ้านแถวนี้แต่ก่อนนี้สิเป็นวัดเบิดครับผมพอดีน้ำมันเซาะมาเพิ่นก็ไล่เลยย้ายวัดไปย้ายมาลุกรถสิตำแม่นบ่ตาแถวนี้เป็นวัดเบิดบ่ครับนี่นะ
เป็นวัดบนนี้เนี่ย
เป็นวัดเบิดเลยบ่ครับอันนี้น้ำมันเซาะติคือจะได้เลยพากันย้ายไป
น้ำมันเซาะเข้ามาแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ฟังมันอยู่ฝั่งนั้นพูดนะ
โอ้แล้วฟังอยู่ไกลๆพุ่นติ
มันนี่น้ำขึ้นเออไกลๆพูดนะ
เออ
มันนี่ แต่ฟังเลยพังเข้ามาพังเข้ามา ก็เลยเฮ็ดตะลิงไม้
ครับ
ของทีนี้นะ
เออวันนี้วัดที่ย้ายไปทางบ่อเลขกันติครับผม วัดวัดที่ย้ายไปนะ
เออ ไอ้อันนั้นมันตั้งไม้นะ
โอ้แล้วที่ว่าย้ายไปนี่ย้ายไป
นี่อันนี้วัดเก่า
ครับผม
อันนี้ตั้งไม้วัดขี้เหล็กนี่นะน้องขี้เหล็กนะ
โอ้แล้ววัดเก่านี่ให้ไปได้ปะเนี่ยย้ายออกไปเลย
มัน ตาก็บ่ทันเห็น
โอ้ <laughs> แสดงว่ามันนานแล้วมั้ครับตาโอ้เป็นเรื่องราว
เออนานแล้ว เออ
ที่เกิดขึ้นในอดีตนานแล้วครับผม
วงบ้านตาหันว่าเป็นส้วมขี้พระเอานั้น
โอ้บ้านหลังใดบ้านหลังไม้ เดินดินข้อเนี่ยติ
ที่ไอ้บ่อันประตูสแตนเลสนะ
โอ้
ส้วมขี้พระอยู่หันนะท่าน
โอ
อันนี้เห็นว่าเป็นศาลาเบิดเนี่ยนะ
้ อืม
ตาก็ได้ยินแต่เห็นเว้าหรอกว่า
ครับผม เป็นเรื่องในอดีต ขนาดรุนตาก็ยังเกิดบ่ทันเพราะว่ามันนานมากแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปฟังไปฟังคำบอกเล่าจากแม่ตู้เส้นอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปพ้อกับแม่ตู้แสนครับผมเป็นคนจะไขปริศนาเรื่องนี้เกี่ยวกับบ้านท่ามะนาวได้พอสมควรครับผมไปขออนุญาตไปหาแม่ตู้แสนนะครับตาเด้อสวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณยายสวัสดีแม่ตู้แสนครับผม <laughs> อันนี้คือแม่ตู้แสนหรือว่านางเสนดวงศรีอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีกับสองเดือน
นี่นะ
อีเมนะ แล้วให้บ้านท่ามะนาวนี่มาแต่หน้าอ้อติแม่
อืม
คือได้ย้ายมาพี่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาติ
อืม มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มานอนเที่ยงไร่เที่ยงนาแล้วก็ อ้าวผู้หันก็มา นอนเวผู้นี้ก็มานอน ไปนอนนำกันเถอะว่า
ครับ
ก็มา ก็ไล่คน
อืม
แล้ววะเนี่ย
เออ
อืม รอยกระปูด มาเนี่ย บ้านโอกับบ้านทานี่ โคตรเดียวกันนี่นะ
โอ
มีอ้ยู่สามโคตร
ท่ามะนาวมันมีต้นมะนาวอยู่ริมน้ำเลยเนาะ
อืม
ต้นบักใหญ่เนาะ
อืม
อันนี้ต้นไผ่ต้นไผ่เดี๋ยวมันได้ไผ่น้ำได้ไล่จังติ
อืม ไล่ปะ ข่วยไล่กันสัน ตะเลียงสันแสงเล็งแล้วโดดลงขั้น
เออ
โตนี้ก็โดดนำ
เออ
โตนั้นไปขากอไผ่
อืม
โตไผ่ ฟันแล้ว
ครับ
ยังโตมันมันก็ไปคาบ
เสียบ
อยู่หัน
โอ้
โตนี้ เล่นไป ขึ้นเหยียบคูดจักจักจักแล้วคูดแล้ว ห้องอยู่อุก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 
อื
ตอนแล้ว
ม ไผ่น้ำมันไล่นะมันเสียบไข่ติแม่
อืม แล้ว
โอ้
พันธามักหนาวมาก็ใหญ่แล้วปะเดียว
ครับ
เออ มาแล้วสามร้อยกว่าแล้ว
สามร้อยกว่าปีแล้ว
เออ
ครับ
อืม มาก็ตะกี้มาก็ โบอะไรแล้วมันบ้านห่างๆกัน มันก็โบ ใหญ่เนี่ย อันบ้านใหญ่นะบ้านใหญ่แท้ๆ บ้านไหนก็ มาขอแต่บ้านทา
อืม
ตั้งแต่กี้ก็ บ่มีแล้วโคมเข็มอะไรก็บ่มี บ้านทาเนี่ยมีโคมปะเดียว
โคมไฟติ
ไป เอ่อ
อ๋อ
ไปซื้อโคมมา
ครับ
บักใหญ่
หุงงำตาม
เอ่อ เฮ็ดเมี่ยงกับบ้านนั้น ใหญ่เนี่ย มาเอาไป
บ้านใหญ่ในบ้านหนาอ้อติแม่
เออ บ้านน้อยก็บ้านเอาโอบ้าน ใหญ่มันใหญ่
อืม อืม
หลายคนนะ
ครับ
อันนี้นั้นมันบ้านน้อย
อืม
มีอัน
มีโคม
นั้น พระ นายห้อย มีนายห้อยสามคน
อืม อืมมีในห้อยช้าง
อ๋อนายห้อยสร้างอะ เพิ่นหัก เพิ่นมีเงินมีทองเพิ่นก็ เอามาให้แล้ว นายห้อยอะ
ครับ
อืม บ้านใหญ่บ่มีนายห้อยจักคน
อืม
มีสร้างอะ เออ
ในห้อยนี่คือคนที่รวยที่ครับอืม
โอ้ มีผู้หนึ่ง ไปโตสร้างนะ
ได้เป็นนายฮ้วย ผู้ที่รวย
ไปโซสร้างก็บ่ได้ ไปบ่าเขา บ่าผีน่ะ กันได้สร้างแล้ว ซื้อให้ยานั้น สองสามปงว่าซั่น
ครับ
บัดนี้บ่ได้เด้สร้างอ่ะ
ครับ
เอา กูบ่ได้สร้าง กูบ่เลี้ยงสู่ สู่ยากแล้วไปน้ำกินกูหูขี้กูหุ่น
อืม
ว่าเด็กก็ มันก็มานำกินหูขี้แท้ๆเออ
พี่นะ ครับ
พี่อ่ะ
ครับ
ขี้เป็นเลือดเป็นยางออกแล้ว
อื
ว่า
ม
อืม
ไปคลองช้าง
อืม
แล้วไปบ้า บ้าแล้วบ่ได้ช้าง
นั่นแหละเออ
พี่ก็มาขอยา
แล้ว
บ่ได้ช้างก็เลยบอกพี่ว่าอยากกินอยากได้ยานมากินหูขี้กูนี้
อืม เว้าดีก็ดีเว้าบ่ดีมันก็เป็นอย่างซั่นละ
อืมเว้ากับพี่นะเนาะของบ่เห็นโตเนาะแม่เนาะ
อืม มีก็เลี้ยงเข้าบ่มีก็เลี้ยงเข้า
ครับ
เทื่อหน้าเทื่อไหน
ห้ามใดเนาะ
สนเออเทื่อหน้าเทื่อไหนหักสิได
ครับ
เนี่ย
ของช้างก็ไปคล้องผู้สนาวนี้
วันนี้ เอ อ พี่เนี่ยมันบ่ใจไผ
เออ
เลี้ยงมันก็ เอาบ่เลี้ยงมันก็กินเสียแล้ว
พี่อิหยังก็แม่พี่ตะลุบติ
อืม
พี่ตะลุบทั่วเขตแดนอีสานพอไปฮอดผ่านของเขาพอพี่ปูลุบนะ
โอ้ ย
ไปฮอดภูพานเพราะพี่พี่ปูลุบพี่ตาลุบผู้เดียวกัน
คันใดก็ เอามาฝึกเพียวันทาเพีย ฝึกผูสนาวพุทธ
อืม เอามาฝึกเอาช้างมาฝึกพี่
อืม คอกบักใหญ่ ไหมเห่าแข็งเห่าข้าเลย ล้อมมา
อืม
อืม
ล้อมช้างไว้นะ
<laughs> อืม
ครับผม
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วสร้างอ่ะ ขายเบิด
อืม ของแม่ของแม่แม่ตู้นี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งติแม่
อืม เออ
อืมเอาไป
บ้านมีอยู่
ครับ
ตัวของขวัญห้าง่าย
แม่ตู้แม่ตู้มีช้างนำติแต่เก่านะ
อืม
มีช้างนำติแม่
มีช้างว่า
อืม
บ่อึดช้างอะ
ครับ
บ้านไทยเป็นเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ยเอาเอามาละคันเมื่อคืนว่าคันเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปมัดโตเฟืองพู้นละให้มันกินโตเฟือง
โอ
ขุดคุ้มใส่เลี้ยงผู้ใดใส่เลี้ยงผู้ใดก็คาดไปไปแล้ว
้
ขุดคุ้มฟังลักเล็กมัดนะเอาลงลุมว่าคันห้ามั้นโหอยู่มันสิเตะมันสิเตะต่อนี่หลุดไปแล้วมันก็ไปได้ขุดลึกๆบ่บ่ให้มันเตะมันห้าได้ช้างนะ
โอ โอ
ขุดหลุมลึกๆที่เห็นเอาเหล็กลามฆ่ามันนะ
้ขุด ขุดขุมเพื่อ
อืม
อัน
มัดช้างไว้ครับผม
เออองค์มันนั้นสมมติเอาไว้ผู้ใดมาเห็นโอ้บ้านหลังนี้มีช้างเนาะว่า
เอาไว้ลูกไก่นะมีเล้าอยู่นี่แต่ก่อนมีเล้าอยู่นี่แล้วก็เอา
ฮะนะองค์มันนะ ว่า
อื
ไว้นำตารางเล้า
ม อองคือส่วนใดครับอ่ะ
มันเป็นไส้สหานหานข้าหานเอิกมันเสียเวลาเขาแก้ไม้มันสิลากไปข้างหลังแล้วใส่นี่
โอ้ โอ้
มันสิบ่มีแรงดันคันเอาเสือกนี่มันเจ็บอืออ้องซาง
เขาเอิ้นว่าอองช้างติอื
อืม
มครับผมเป็นภาษาโบราณจากคุณยายแสนแม่ตู้เซนอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีเรื่องราวการสร้างท่ามะนาวบางวันคุณยายก็จะอารมณ์แจ่มใสสมองปลอดโปร่งก็จะเว้าได้เป็นเรื่องเป็นราวเว้าได้เป็นซากเป็นซากนะครับผม
เออ เว้า เมียน เออ
วันนี้ก็คุณยายอาจจะเป็นตื้อๆได้จักหน่อยนะครับผมมาสุดแล้วเนี่ยโอ้ยเสียดายเสียงมันบ่ติดครับผม
เออ ทำแล้ว แม่นโอ้ยมื้อวานนี้นะ
อือเว้า
เสียดาย
ไป
ได้เป็นชากเป็นชากเลย
แล้วก็เว้าเป็นสุดแล้วไปฮ่องกงไปอันนั้นเนาะ
เรื่องของช้าง ไปของช้างแล้วมันบ่ได้บ่เนี่ย
แค่ว่า แม่นบ่เป็นหรอก
ไปว่าเขาอันยานะสองกงสามกงแล้วเอาให้พี่นะ
ครับ
บ้านนี้มันช้างบ่ได้บ่ให้
ฟิน กินฟิน
อืม
พี่มีแต่พี่ตะลุบ
มันอยาก
พี่ตะลุบ
กินแล้วไป
พี่ตะลุบมันมากินฟิน
กินหูขี้กูนี้
อื
อืม
ม
มันก็นำกินหูขี้
เออ
ตายอยู่
อืม
เออ
ไปคล้องช้างไปต่อช้างแล้วพี่มันที่ทีพี่มันบ่ให้
เออ
โอ้
มันอยากได้ฟินคนก็เลยบ่ให้นะหม้อช้างขวนช้างน่ะ
ครับ
ถ้ามันมาเอาหูขี้กูนี่มันก็มาบีบ
อื
หักคอกินบ่ล่ะเออกินดีไปได้หูขี้นะ
ม มันคุณยายพูดถึงการไปคล้องช้างไปคล้องช้างบัดนี้ไปข้อช้างกับพี่ตะลุบพี่พี่ปูลุบ
ว่า ของ
อืม
นี่นะ
อืมปูลูก
แล้วพี่ปูลุบมันมักซุปฟิน
อืม
แล้วคนไปคล้องนั้นบ่เอาฟินให้มึงอยากได้ฟินนะมากินหูขี้กูนี่
เออ
<laughs> พี่ก็เลยมาบีบคอมาจกกินตายสันว่านะ
อืม
อืม
<laughs>
<laughs>
ผีปูหลุบ
แล้วก็
ปูหลุบเราไม่เห็นตัวตนมันหรอก
เฮ็ดของ
ว่ามันเป็นผี
ของสร้างอยู่โคกกันเนี่ย
โคกได้ไหม
โคก
ภูมังเงาะ
ผูสนาวเนี่ย
ภูสนาวอื
อืม
ม สร้าง
ได้สร้างมาก็เอาเข้าโคก
โอ้สร้างภูสนาวนี่ก็ไล่มาแต่เก่าได้ไหม
อืม
โอ้
หลาย
แล้ว
สร้างธรรมดา
ครับ
ออกลูก ก็
เปิดไฟหน่อยลูกเริ่มมืดแล้ว พุทธมันเดินมาเปิดไฟหน่อย เดี๋ยวกันนะเปิดให้กัน <laughs> เปิดไฟก่อนนี่แม่เป่าปากไว้เมียบ่เหรอ เมื่อยบ่แม่คือเป่าปากแท้
อืม
โอ้ยอยากได้เป็นซากเป็นซากคือเมื่อวานนี้ให้
เพราะว่า
โอ้
บ่นี่นะ
เมื่อวานนี้ว่าเป็นเรื่องเป็นราวอยู่
ไข่ลูกมัน แม่ก็ฮ้องลูกก็ฮ้อง
เราได้นอนหลับตื่นไหมแล้วเราแบบ
อยู่ หัวนะ
รู้สึกสดชื่นนะสิ้นะเมื่อวานนะ
โอ ยแม่ก็ฮ้อง
อื
เนาะ
มครับ
รู้สึกสดชื่น
อีโตนลูก
<laughs>
ขนก็ ที่ตาย
อืม
อืม
เขาขาย ช้างขายลูกช้างแล้วแม่มันห้อยสันวานะ
เออ
<laughs> สร้างเมืองเลยเฮาไล่วะเนาะสร้างบ้านเฮาไล่เนาะแต่เก่านะเนาะเป็นป่าเป็นดงเด้จังหวัดเลยนะนะ
อืม อืม
อืม
อันนี้เป็นคุณยายแสนบ้านท่ามะนาวครับผม <laughs> แล้วผม จะสรุปให้ฟังนะครับผมการสร้างบ้านท่ามะนาวนะพอดีคุณยายเคยพูดแล้วรอบหนึ่งพอดีตอนนั้นไม่ได้บันทึกบันทึกบ่ได้
เลี้ยง อยู่บ้านแม่นะ หลงทางก็บ่ได้ มีแต่กอไผ่ สนะ ไปฝันไปลีออก ถ้ามันมีทางลง ลิแหน่งลิหยังมัน มันก็ลงไปได้ เป็นจั่งซั้นแหละ
ไผ่น้ำมันไล่เนาะ
เออ
อืม ไม่ลงห้าอยู่ห้ากินส่วนใหญ่ลงทาปักนาวติแม่ เรื่องราวของบ้านท่าบักนาวยังไม่จบนะครับผมจะพาไปฟังผู้เฒ่าเล่าเรื่องเก่าเรื่องโบราณที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งบ่มีไล่คนบ่มีผู้ใดเว้าได้ดอกครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ คุณยายไปตู้แสนอายุหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับผมถ่ายทอดเรื่องในอดีตให้ฟังนะครับผมซึ่งแม่ตู้แสนอาจจะหลงๆลืมๆแน่บางจุดแม่ตู้แสนเว้าไปก็หยุดชะงักบางจุดเราถามเราก็บ่เคยได้ยินจักเสีย แต่ว่าก็จะพยายามจับใจความแล้วจะสรุปให้ฟังนะครับผมว่าบ้านท่ามะนาวนี่ย้ายมาจากนาอ้อนะครับผมพากันมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ววันนี้มันไกลมันค้านเที่ยวก็เลยพากันมาพักอยู่นี่ละแล้วก็ มองลง มองทาลงน้ำนี่มีต้นบักนาวต้นหนึ่งก็เลยเอิ้นว่าบ้านทาบักนาวเพราะว่าคนจะลงไปหากินในน้ำเลยส่วนใหญ่ลงที่ท่ามะนาวท่าอื่นมันเป็นไผ่น้ำมันลงยากพะนะวะแม่ตู้แซนเว้าสู่ฟังนะอันนี้เป็นเรื่องราวของท่ามะนาวยังมีการล่อนทองในน้ำเลยการไปคลองสร้างยุพภูสนาวการที่มีกวางมีอย่างเล่นมาแล้วก็หมาไล่แล้วก็บอกไล่เอากวางมาปาดปั่นกันแม่ตู้เส้นเราสิเว้าให้ฟังติดตามนะครับผมมีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้ฟังติดตามตอนสองนะครับแม่ตู้แสนอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีบ้านท่ามะนาวจะเป็นผู้เฒ่าเว้าความหลังสู่ฟังคลิปนี้พักไว้ก่อนลาพี่ลาน้องก่อนจังได้กลับฟากนะครับผมเข้าไปในช่อง YouTube นะครับ YouTube แล้วก็เสิร์ชหาเซียงอึ่งเที่ยวเลยฝากกดติดตามจะขอบคุณมากมายหลายๆเติบนะครับผมผู้ใดกดติดตามก็สาธุขอบคุณหลายๆกินอย่าให้บกจกอย่าให้หลงร่ำๆรวยๆงัวควายเตรียมล้นตารางเหียนเด้อลาพี่ลาน้องให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันทั่วทั่วหน้าความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีผู้ฆ่าเสียงเอือเผาปักไฟข้อกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม